สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ครับมื้อนี้ เปิดฤดูกาลการต่อนกเขาเต็มตัวเลยเด้อครับ อ่ามื้อนี้มา เอาบักตกโบกครับออกมา มาผู้ ลองเบิ่งสิมานบ่ หอยแล้วล่ะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้คันนกป่าก็จะไปทางใดเบิด อ่าเดี๋ยวถ้าติดตามรับชมน้ำกันครับ ว่าสิมีตัวตนบ่มื้อนี้ มื้อนี้มาผู้เดียวครับ มาลองเบิ่งผู้เดียว เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันครับผม ถ้ามี การเคลื่อนไหวจังไรเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าติดตามรับชมน้ำกันครับผม เบิดมือแล้วละมือนี่ เกี่ยวหญ้าให้งัวเรียบร้อยละ เอาละครับตอนนี้ตกโบก มีนกเขารวมแล้วครับ อ่ะถ้าลุ้นน้ำกันครับว่าสิเหยียบบ่ คู่จะกันเป็นคู่อยู่เดียว อ่ะถ้าเบิ่งน้ำกันไปยาวๆครับ ได้ยินเสียงอยู่ครับ เข้าสองตัว ออกตัวหนึ่ง แต่เลี้ยงน้ำกันเบิดสองครับ นกอยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายรุ่นน้ำกันครับ จังไดเหยียบว่า เอาครับพ่อแม่พี่น้องเอาตั้งแต่จนเที่ยง จนสี่ห้าโมงแรงปั๊บ นกตัวนี้เหนียวลาย เขามาไกลๆเขาหาเทื่อหกเทื่อแล้วบ่เหยียบ ใส่สูตรใหม่ เอา ใบไม้พันปลายพะเนียดไว้เดี๋ยวถาเบิ่งน้ำกันครับเพิ่นมาเพิ่นเข่าอีกรถแล้ว เดี๋ยวถาเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นสิเหยียบบ่บาดนี้ บางหันน่ะใส่ต้นนี่น้อยอยู่นี่ ก็ยังเข่า แต่หังบ่เหยียบ เต้นไปเต้นมาดีอยู่ผมบ่เหยียบจักเทื่อ เบิดมือแล้วครับกับนกตัวนี้เก่งนะครับนกเสียงหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีกดอกเบิ่งส่ง ถ้าบ่มาก็เมื่อเอาตัว บนตะนกตัวเดียว จนคำมับ อ่ะ เอาครับพ่อแม่พี่น้องครับเขามาอีกแล้วครับผม เขาอยู่เบิดมือ แต่สิเหยียบบ่เหยียบ เขาไปคั้นใส่กันอยู่หั่นแหล้ว ต้นนี้เพิ่นห่วงซ้ำ แต่สิเหยียบบ่เหยียบเห็นมายามใดก็จับแต่ต้นนี้ เหนียวหลาย นกก็เก่งนะครับนกตัวนี้บ่ธรรมดาเลย สู้เป็นสู้ ฮะด่าเบิ่งนำกันครับมันสิมึนใส่อยู่บ่ สิเหยียบบ่ เอาครับพ่อแม่พี่น้องปลดนกนะครับ บ่หมานดอกคือมื้อนี้เบิ่งทรง เมื่อย เบิดมื้อ จังได๋ก็บ่เหยียบ ให้เพิ่นกินเหยื่อก่อน เมื่อฮอดค่ำมันสิบ่ได้กิน ฮะ กินบ่ละ เพิ่นกินเหยื่อ เอาเหยื่อเอาน้ำให้กินก่อน สามสิฮอด เตรียมตัวเก็บของก่อน อ่ะซ้ำนี่แหละครับประมาณออกมือนี่เพิ่งส่ง สภาพไม้ ข้างผู้